ตำรวจสถานีตำรวจภูธรปากท่อจังหวัดราชบุรี ตรวจสอบเหตุมีโจรขโมยของวัด ขันสำริดสมัยรัชกาลที่ ห้า แผงโซลาร์เซลล์ พัดลม สายไฟฟ้า และจุดไฟเผาศาลาปฏิบัติธรรม ร้อยตำรวจตรีประชพันธ์ศาสตร์เวช รองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรปากท่อ สายตรวจตู้ยามยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยนายสมชัยกิมชุนมณี ตำรวจชุมชนเข้าตรวจสอบเหตุมีคนร้ายเดินขึ้นเขาไปขโมยของบริเวณสำนักสงฆ์ผู้ปะหังวงวนารามหมู่ที่
ไปแก้ขึ้น เดี๋ยวไป ต้นเนี้ย
เจ็ด บ้านห้วยศาลาตำบลยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
อ่า
โดยมีพระอาจารย์ธนัทอริยธรรมโมเจ้าสำนักสงฆ์พร้อมพระ
ใช้ไม่ได้เหรอ
ก็สายไฟมันถูกไฟไหม้ไง
ลูกวัดและแม่ชีได้นำพาเดินขึ้นบันได สองร้อยสิบห้า ขั้นไปบนยอดเขาซึ่งเป็นป่า
ไฟป่ามันไหม้
ครับ
ไผ่และป่าไม้เบญจพรรณ
กล้องมันก็เลยใช้ไม่ได้
เหรอ
จากนั้นเดินเข้าไปยังศาลาซึ่งมีรูปปั้นองค์พระพิฆเนศและ
อ๋อนั่นเราดึงสายออกใช่ไหม
อืม
รูปปั้นพญานาคอยู่ด้านใน บริเวณหลังคาพบร่องรอยการถูกตัดสายไฟไปประมาณ
ตัวไปคือ
ยี่สิบ เมตร มีแผงโซลาร์เซลล์หายไป มีกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่แต่ไม่สามารถจับภาพได้เพราะถูกตัดสายไฟฟ้าไปก่อนแล้ว จากนั้นได้เดินไปที่ศาลาปฏิบัติธรรมห่างไปประมาณ
พัดลมเอาไปสามตัว
สามสิบ เมตร ซึ่งได้ปลูกสร้างมากว่า ห้า ปีแล้ว ฐานล่างเป็นโครงเหล็กหลังคามุงจากพื้นปูด้วยกระดานไม้เก่ามีเสื่อและพรมปูทับ
ไม่อยู่แค่นี้หรอก มันต้องฟุบขึ้นหลังคาเลย
บริเวณโคนเสาพบร่องรอยไฟไหม้ แต่น่าแปลกที่ไฟลุกไม่เพียงเล็กน้อยไม่ได้ลุกลามไม่ศาลา
พอเผาจะเอาเหล็กนั้น
ใช่เนี่ยมันมัน
จนเสียหาย
มันคิดไว้แล้วไงมันอาจจะไม่ตั้งใจเผาหรอก
ที่ด้านหลังพระพุทธรูปพบจอบด้ามเหล็กวางทิ้งไว้คาดว่าน่าจะเป็นของคนร้ายเตรียมมางัดเอาเหล็กบริเวณจุดที่เกิดเหตุ
มันโรยเอามาจากตรงข้างล่าง เราเจอที่แม่ตะเคียน
หลวงพ่อพระอาจารย์ธนัทอริยธรรมโมเจ้าสำนักสงฆ์ผู้ปะหังวงวนารามกล่าวว่า
แม่ตะเคียนก็ขโมยนะของแม่ตะเคียน ที่เราไปทำหลามแม่ตะเคียนนะ
ศาลาหลังนี้ไว้เดินขึ้นมาปฏิบัติธรรมสวดมนต์
ใช่หมายถึงว่าโครงการ
บางทีญาติโยมอยากได้สถานที่เป็นป่า เป็นสถานที่สัปปายะ
ต้องเอาอยู่แล้วมันถึง
เมื่อช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาได้ขึ้นมาปฏิบัติธรรมเก้าวันบนศาลานี้กับพระและญาติโยม
อย่างน้อยฉีดยาได้สิบเม็ดก็โตแล้ว
ก็ได้ยินเสียงมีคนอยู่ในป่า คิดว่ามาหาหน่อไม้ก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอเก้าวันเสร็จแล้วก็ลงไปข้างล่างแต่
เดี๋ยวพระพระพระไม่หาย
พระไม่หาย
ของยังไม่ได้เก็บ
พระพระไม่แบกไป
ต่อมาได้ขึ้นมาเก็บของ จึงรู้ว่าของหาย มีพัดลมหายสามตัว มีสายไฟที่ถูกตัดไป มีขันน้ำมนต์เป็นขันทองสำริดที่พระอาจารย์ใช้ประพรมน้ำมนต์ให้ญาติโยมได้เอาขึ้นมาเพื่อทำน้ำมนต์ให้ญาติโยมและยังไม่ได้เก็บลงไป ขันใบนี้หากตีราคาประมาณเกือบ หนึ่งหมื่น บาท อยู่ในสมัยรัชกาลที่ ห้า มีไฟโซลาร์เซลล์ที่หายไป
อืม
ที่สำคัญคนร้ายยังจุดไฟเผาศาลาหลังนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะเผาเพื่ออะไร
อาจจะไม่ตั้งใจเผาหรอก มันอาจจะจุดเอาไว้กลางคืนอ่ะ แล้วมันก็อยู่กันเนี้ยเนี่ยมัน
คาดว่าน่าจะมาตอนกลางคืนแล้วจุดเทียนส่องแสงสว่างทิ้งไว้จะมีเหล็กด้านบนหลังคาที่หายไปบ้าง
กระติกเออกระติกน้ำด้วย กระติกน้ำ
บางจุดถูกรื้อออกไป
เนี่ยพวกโครงโครงไฟเนี่ยเอาไปหมดเลยไม่จะหลอด
ยังมีจอบที่ทิ้งไว้ไม่แน่ใจว่าเตรียมจะเอามางัดศาลาหรือ
เอาโครงมันไป
เอาโครงไปเป็นเหล็กไงโครงไฟมันเป็นเหล็ก
เปล่า จึงอยากให้คนที่เอาไปนำมาคืนและไม่อยากเอาเรื่องราวหรือร้านรับซื้อของเก่าต่างๆ
ก็อาจารย์ขึ้นมา
ถ้าเห็นข่าวนี้ช่วยเอาขันน้ำมนต์มาคืนเป็นขันที่อยู่กับพระอาจารย์มานานแล้วก็ไม่ได้ยึดติดถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อันนี้ขามันนะ ขามันเป็นเหล็กมันน่าจะขาดได้ มันเป็นผ้าที่ติดไฟง่ายมากนะ
ครับ
ถ้าไฟติดแล้วมันจะไม่อยู่แค่นี้หรอก
เป็นขันขนาดเก้านิ้วขันของเสด็จพ่อรอห้า
มันต้องฟุบขึ้นหลังคาเลย
และหลวงปู่โตสลักอยู่ติดขันเป็นตำหนิของขันน้ำมนต์ที่เป็นหลักฐานอย่างดีใครเห็นจะเอามาขายคืนให้ก็ได้อยากฝากญาติโยมด้วย
ก็ คิดว่าน่าจะเป็น อาจจะเป็นเจ้าป่าหรือ เป็นขันอะไร
เป็นขันทองสำริด นะที่พระอาจารย์ใช้ประพรมน้ำมนต์ให้ญาติโยมนั่นแหละ นะก็เอาขึ้นมาวันนั้นเอาขึ้นมาเพื่อที่จะทำน้ำมนต์ให้ญาติโยมเขา นะแล้วก็ไม่ได้เก็บลงไป
อืม
อ่า
เห็นว่าใบนี้แพงมาก
แพงแพงใบนี้นี่เกือบหมื่นเหมือนกัน
โอ้
นะประมาณแปดเก้าพันแหละนะแล้วก็มีไฟโซลาร์เซลล์อีกที่หายไปนะแล้วที่สำคัญตรงนั้นก็ยังไม่เท่าไหร่คุณโยมเนี่ย มันจุดไฟเผานี่สิ
ไฟเผา
นะเนี่ยจุดไฟเผาศาลาเนี่ยคุณโยม
เพื่อเพื่อเพื่ออะไร
ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่า ไม่แน่ใจว่าเขาจะเผาเพื่ออะไร แต่แต่เขาอะ แต่พวกเขาทำแน่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางเราลืมดับเทียนหรืออะไรเพราะว่าตอนพระอาจารย์ลงไปเนี่ยพระอาจารย์ดับหมดแล้ว นะเพราะเขาอาจจะมากันกลางคืนแล้วก็มาจุดเทียนเพื่อเอาแสงสว่าง แล้วก็จุดทิ้งเอาไว้หรือประมาณนั้น
เป็นไปได้ไหมครับว่าว่าต้องการเหล็กเหล็กนะ
อันนี้สันนิษฐานว่าถ้าเขาเห็นเหล็กเขาอาจอยากได้แล้วล่ะแต่ที่แรกเขาคงไม่รู้หรอกว่ามีเหล็ก แต่อาจจะเป็นเหล็กข้างบนที่มันหายไปบ้างนะมันมีเหล็ก
อ๋อมีหายไปด้วย
อ่ามันมีเหล็กหายไปด้วยนะตรงนี้เป็นแผงเนี่ย
ครับ
น่าจะถูกรื้อไป นะตอนนี้ก็ยังอยู่เนี่ย แต่เมื่อกี้เห็นจอบที่เข้ามาไว้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาเตรียมจะเอามาลังหรือเปล่า เนาะหรือว่าร้านรับซื้อของเก่าตรงไหนแถวนี้ถ้าได้เห็นข่าวนี้ช่วยเอาขันน้ำมนต์มาคืนพระอาจารย์เถอะเนาะมันเป็นขันทองสำริดแล้วมันก็อยู่พระอาจารย์มานานแล้ว นะก็ไม่ได้ยึดติดนะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่อยากให้รู้
ใหญ่ไหมอาจารย์
ก็ประมาณเนี้ยเก้านิ้ว
เก้านิ้วนะคะ
อ่าขันประมาณเก้านิ้วนะเป็นขันเสด็จพ่อรอห้าอ่ารัชกาลที่ห้าแล้วก็หลวงปู่โต อ่า
อย่างไรก็ตามทางพระอาจารย์และแม่ชีได้พาเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินตรวจสอบร่องรอยการเดินเท้าบนเขา พบบางจุดมีเปลือกหน่อไม้ทิ้งไว้ มีกอไผ่มากมาย ลักษณะเส้นทางคดเคี้ยว ซึ่งมีร่องรอยการลากสิ่งของเป็นทางยาวลงไปด้านล่างใกล้ๆชายเขาซึ่งอีกด้านหนึ่งของภูเขาจะมีโรงงานมีแรงงานต่างด้าวอยู่บริเวณนั้น ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้สืบสวนติดตามนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป ผู้สื่อข่าวจันยาแก้วนุ้ย ถ่ายภาพพันแก้วนุ้ย สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นราชบุรี สี่สิบเจ็ด รายงาน
ได้ขันแล้วอะปัก เรื่อยเอาพัดลมเอาอะไรไปเรื่อย
อือหือ